จะไปต่างจังหวัดหลาย ๆ วันเราจะทำอย่างไร ในเมื่อเราเป็นห่วงต้นไม้ป้าก็จะรดแบบนี้เลยค่ะ ให้ชุ่มๆชุ่มๆแบบนี้เลยนะคะ ก็ให้เขาได้น้ำเต็มที่เราจะได้หมดห่วง ถ้าเราไป5วัน เราก็จะรดน้ำให้เขาชุ่มแบบนี้เลยค่ะ ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำแบบนี้เลยนะคะ เขาจะอยู่ได้ประมาณ อาทิตย์หนึ่งเลยนะคะ ความชุ่มฉ่ำถ้าเราให้เขาแบบ ชุ่มๆชุ่มๆเลยแบบนี้นะคะ เพราะว่าต้นไม้มงคลนะคะเขาชอบความชุ่มชื่นอยู่แล้ว ถ้าเราไม่อยู่อาทิตย์หนึ่งเราก็ให้เขาชุ่มๆได้เลยนะคะ แล้วก็เว้นไปอีกอาทิตย์หนึ่งเดี๋ยวจะพาไปดูด้านในว่าป้าทำแบบไหนถึงไม่เป็นกังวลเรื่องต้นไม้นะคะเรื่องต้นไม้ถ้าเราทิ้งหลาย ๆ วันป้าจะทำอย่างไรเดี๋ยวป้าจะพาไปดูเนาะ นี่เลยค่ะต้นอโกนิมาสวยๆนี่นะคะ ป้าทำอย่างไร ป้าจะพาไปดูป้าก็เอาตะกร้านี่นะคะ มาใส่ใน นี่กระถางต้นไม้ของเรานี่ค่ะ ก็เป็นประมาณนี้ แล้ว อีกอย่างหนึ่งก็คือมีขวดน้ำเปล่า อย่าทิ้งนะคะ ขวดน้ำเปล่า นำสายรองเท้าที่เราไม่ได้ใช้แล้วนะคะ ที่เราไม่ได้ใช้แล้วแบบนี้ เอามาจุ่มลงไปในน้ำนะคะ จุ่มลงไปในน้ำด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่งเราก็ วางด้านนอกได้นะคะ เห็นไหมนี่ แล้วเขาก็จะน้ำเขาก็จะซึมออกมาซึมออกมาจากสายของรองเท้าที่เราไม่ได้ใช้ หรือไม่จะเป็นผ้าที่เราไม่ได้ใช้แล้วเราฉีกแบบนี้แล้วก็ใส่ลงไปแบบนี้นะคะ น้ำเขาก็จะซึมออกมาออกมา มาอยู่ที่ปลายแล้วเขาก็จะค่อยๆเลี้ยงต้นไม้ของเราไปให้ความชุ่มชื่นของเราได้ตลอดตลอด ไปทดลองทำดูนะคะว่าทำแบบนี้ แล้วได้ผลไหม ถ้าได้ผลอย่างไร ถ้าได้ผลจริงป้าก็ยินดีที่จะแบ่งปันและส่งต่อให้เพื่อนๆของเรานะคะว่า ในกลุ่มของคนรักต้นไม้วิธีการที่เราไปต่างจังหวัดหลาย ๆ วัน เราทำแบบไหน ส่วนป้าเองป้าทำแบบนี้นะคะ ป้าทำแบบนี้แล้ว ก็จะอยู่แบบนี้ได้สวยๆแบบนี้เลยค่ะ เราก็ไม่ต้องมีกังวลแล้วเวลาเราไปหลาย ๆ วัน เราจะชอบเป็นกังวลที่ว่า อ่าต้นไม้เราใครจะรดน้ำให้ไม่ต้องเลย ตอนนี้ป้าทำแบบนี้ไม่ต้องมีใครมารดน้ำต้นไม้ให้เลย เขาดึงน้ำจากในขวดนี้ลงไป ที่สายรองเท้าแล้วเขาก็จะค่อย ๆ ซึมมีความชื้นไปเรื่อย ๆ นะคะป้าก็จึงอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆทุกท่าน ว่าถ้าเกิดว่าไปต่างจังหวัดหลาย ๆ วันนะคะทำแบบนี้ได้เลยก็จะมีความชุ่มชื่น ชุ่มฉ่ำเราก็จะไปต่างจังหวัดได้อย่างมีความสุขความสบายใจ ก็ขอบคุณมาก ๆ นะคะที่รับชมป้ารองจนจบเนาะในส่วนของ ท่านใดที่รักต้นไม้อยากจะทำแบบนี้สามารถเอาขวดเปล่าในสวนที่หล่นอยู่ข้างๆสวนเราก็ได้ เราเก็บมาใครที่ไม่ได้ใช้หรือจริงๆเราใช้เองเราก็สามารถเก็บ ขวดเอาไว้ใช้ประโยชน์แบบนี้ได้เลยนะคะ ก็ขอบคุณมากนะคะที่รับชมป้ารองจนจบเนาะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ